เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันเอาจักรยานมาคืนเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้ ฉันกำลังจะไปเอามันคืนจากบิลลี่พอดี
ฉันบอกบิลลี่ให้เลิกแกล้งเธอแล้วนะ
เธอไม่น่าไปทำแบบนั้นเลย แต่ไว้เราคุยกันเรื่องนี้คราวหลังแล้วกันนะ
เสียงอะไรอะ
ฮะ เธอก็ได้ยินเหรอ
แน่นอนฉันได้ยิน
มาเถอะ ฉันเจอเกมแปลกๆจากที่โรงงานน่ะ
เกมเหรอ
จูแมนจี เกมสำหรับผู้ที่อยากจะเล่น เพื่อหลีกเล่นไปจากโลกใบนี้ ทอดลูกเต๋าเพื่อเคลื่อนตัวเดิน ทอดคู่ได้ทอดอีกตา คนแรกที่ถึงปลายทางเป็นผู้ชนะ เล่นกันมา
ฉันเลิกเล่นเกมกระดานมาห้าปีได้แล้วเนี่ย
ฮะ ซาร่า คงจะใช้แม่เหล็กเคลื่อนตัวเดิน
อลันดูสิ ราตรีมันโบยบิน เจ้าควรรีบวิ่งเพื่อหลบหลีกตัวมีปีกเหล่านี้
ฮะ
อะไรกันเนี่ย
เออฉันก็ไม่รู้
เอามันไปเก็บเหอะอลัน
ก็ได้ ฮะ โอ้ไม่นะ เกมมันคิดว่าฉันทอด
หมายความว่ายังไงอะเกมมันคิดอะ
เจ้าต้องไปรออยู่ในป่า จนกว่าลูกเต๋าจะออกห้าหรือแปด เจ้าต้องไปรอในป่า แปลว่าอะไรอะ